ทุกคนเราจะพากันไป สะพานแม่น้ำแควกันนะคะ ของขายเยอะมากนะทุกคน
ปากแรที่อยู่บ้านไม่จ้า
หัวหาวไหมลูก อ๋อ แดดก็ร้อน แดดก็ร้อนคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
รู้ด้วยว่าเข้าซอยไหน
ของขายเพียบเลย ถึงแล้วทุกคน สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ
สดมีเผามีทอดเสื้อมีรีเทิร์นทุกท่านค่ะเป็นแก้วมี
ถึงแล้วจ้า โอ้โห แดด เดี๋ยว ถึงแล้ว ไม่ ถ่ายวิดีโอ
เดินไปดิ
โอ้ นักท่องเที่ยว หนึ่งครั้งเท่านั้นพอ
เดินไป ที่เขา เดิน
ต้องเดินข้างในเหมือนเขา เยอะมากเลยนะคะ โอเค
ไปล่องสองก็ได้
ล่องสองเหรอ
ไปถ่ายล่องสองโอเค
นี่ไงอย่างนี้ก็ถ่ายได้นี่ ฮะ มุมนี้ก็ได้
นู่นไปล่องสอง
ริเวอร์แคว
เดี๋ยวเดินไปเลย
เอาลูกด้วยนะ ดูลูกด้วย อากาศมันร้อนนะทุกคน อ๋อล่องนี้พอดี สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะทุกคน ฟืดฟืด
เดินดีๆ
นี่ไงตรงฝั่งนั้นก็ได้ ฝั่งมองเห็นพระแม่กวนอิมด้วย
หมอมาถึงพอดีเอา
มายืนนี่ค่ะ
แอลใหม่ผ้าใหม่
โอ้ทุกคนอันนั้นแพ เป็นไงวิตา เดี๋ยวนะ โอเคทุกคน นี่ทุกคนสะพาน แม่น้ำแควนะคะ นักท่องเที่ยวพอดีนะคะวันนี้ ไม่เยอะมากเนาะ เรือก็ข้ามมาแล้ว มีเรือข้ามมา นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ
ถ่ายได้ไหม
คนเห็นป้ายกาญจนบุรีไหม คือดีอ่ะทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ดีงามมุมนี้มันเห็นป้ายกาญจนบุรีด้วยนะคะ คือดีคือเลิศ เราก็ได้แต่ดูนะคะ ทุกคนก็คือไม่ไหวเนาะ ส่วนตัวครอบครัวเราก็คือไม่ได้ชอบความร้อนอยู่แล้วนะทุกคน ดูอยู่ข้างล่างพอนะคะ คือดีงามมากเลย วิวหลักล้านนะคะ นี่เป็นไงล่ะทุกคน วิว ดูสิทุกคน ข้างบนก็เป็นสะพานนะคะ แต่ว่าเราไม่ขึ้นเนาะคือไม่ไหวนะคะ ทุกคนเป็นสกายวอล์กนะคะ เราดูอยู่ข้างล่างก็พอเนาะทุกคน เรามาช่วงบ่ายๆแดดมันเปรี้ยงป้างนะคะ ทุกคนเราไม่ไหวจริงๆเนาะ นี่เป็นไงทุกคน กาญจนบุรี มากี่ทีไม่มีเบื่อนะคะสกายวอล์ก ไม่ไหวจริงๆนะคะ <laughs> ได้แต่มองเนาะทุกคน ได้แต่มองอยู่ข้างล่าง น่าจะดีกว่าเนาะทุกคน ไม่ไหวค่ะ